สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ คลิปนี้พี่กิตก็เอารถแนวขนส่งหรือว่าเป็น carry car หรือว่ารถบรรทุกรถอ่ะแล้วแต่เราจะเรียกครับมาให้ชมกันนะซึ่งพี่กิตก็เก็บไว้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็เอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่เก็บรถเหล็กนะได้ดูไว้เป็นแนวทางใครอยากจะหามาเล่นกับรถเหล็กก็จะได้รู้ไว้เป็นแนวทางมีแบบไหนบ้างมีทั้งแบบคันเดียวกับบรรทุกหลายคันอ่ะเรามาดูกันว่าพี่กิตมีคันไหนบ้างครับทุกคนอ่ะมาดูชิ้นแรกอ่ะคันแรก ตัวนี้เป็น งานของ Majorette เนาะใส่ได้1คันนะครับนี่เราก็มักจะเรียกกันว่ารถสไลด์รถบรรทุกอะไรก็ว่าไปนี่นะครับงานของ Majorette นะหัวบรรทุกแม่รถเหล็กนะข้างหลังก็เป็นตัวพ่วงนี่ตัวนี้เลื่อนได้นะนี่ครับเป็นรถสไลด์เอารถขึ้นนะครับนี่ใส่แบบนี้นะจะมีตัวล็อกล้อรถนี่อยู่ข้างหน้านะครับนี่ใส่รถได้1คันนะครับทุกคนนี่เอาล้อมันนะล้อมันจะเข้าล็อก อยู่ข้างหน้านะครับนี่ใส่ได้1คันงานของ Majorette นะงาน Majorette จะมีแบบใส่ได้หลายคันก็มีนะเป็นรถบรรทุกหัวลากยาวๆอันนี้พี่กินหาไม่เจอแล้วเก็บไว้ไหนไม่แน่ใจนะครับนะอ่ะมาดูอีกคันหนึ่งที่เป็นแบบที่ใส่ได้1คันตัวนี้เป็น งานของ Matchbox ครับรถบรรทุก Matchbox นะตัวนี้เป็นงาน Matchbox นะครับนี่ใส่ได้1คันเหมือนกันนะตัวข้างหลังนี่ก็ดึงได้นะ นี่แบบนี้นะครับเนี่ยกลายเป็นรถแบบนี้นะครับสไลด์ขึ้นไปเอารถสไลด์ขึ้นไปนะครับติดแบบนี้แล้วก็มีตัวล็อกล้ออยู่ข้างหลังนะอยู่ช่วงหลัง นะครับนี่จะตัวล็อกล้ออยู่ช่วงหลังใส่ได้1คันเช่นกันครับ Matchbox นะแล้วก็ที่พี่กิตมีอีกคันหนึ่งก็ เป็นแบบนี้นะครับนี่โอ้โหนะอันนี้เขาน่าจะแยกออกมาจากเซตนะพี่กิตได้มาแบบนอกแพ็คนะลองไปหาดูในกลุ่มดูนะครับในกลุ่มใน Facebook ตัวนี้จะไม่มีอะไรขยับได้นะจะเอาไว้บรรทุกอย่างเดียวนะจะมีตัวล็อกล้อมาให้ด้านหลังนะล็อกได้หลายช่วงใส่รถได้หลายขนาดนะ นี่ช่วงสั้นช่วงยาวก็ใส่ได้นะครับนี่นะนี่ตัวเมนี่เป็นงาน Hot Wheels นะครับนี่ครับตัวนี้เป็น Hot Wheels นะท้องเหล็กซะด้วยนะล้อยางด้วยนะคันนี้ นะครับตัวนี้เป็นล้อยางท้องเหล็กซะด้วยงาน Hot Wheels นะ นะอ่ะนี่ก็เท่เหมือนกันครับทุกคนนะ มาดูในส่วนของตัวที่บรรทุกได้หลายคันนะอ่ะเดี๋ยวหยิบมาเบาๆนิดนึงเดี๋ยวจะ ตกจะใส่ยากตัวนี้เป็นงานของ RMZ City ครับทุกคนใส่ได้ประมาณ3คันนะ RMZ City นี่ครับนี่หัวจะเป็นเหล็กนะ ตัวที่บรรทุกนี่จะเป็นพลาสติกนะก็ไปซื้ออยู่ร้าน DIY ได้ครับตัวนี้นะประมาณ150 บาทนะสำหรับรถบรรทุกคันนี้นะครับใส่ได้ประมาณ3คันนะครับนี่มีทางขึ้นให้นะครับใส่ได้ประมาณ3คัน นะครับเดี๋ยวตกละ มาวางไว้ นะครับเก็บไปวางไว้ก่อนนะครับนี่นะ นี่งานของ RM Z City อ่ะตัวนี้ใส่ได้เยอะหน่อย ขอหยิบเบาๆนะ ฮึบตัวนี้เป็น งานของ Fast Lane นะครับทุกคน งานของ Fast Lane แบรนด์ Fast Lane เราอาจจะไม่ค่อยเจอนะ แบรนด์ Fast Lane เราจะไปเจออยู่ที่ร้าน Toy R Us เนาะ ใครไปเซ็นทรัลหรือว่าไปห้างใหญ่ๆ ลองไปดูที่ร้าน Toy R Us จะมีรถบรรทุกแบรนด์ Fast Lane นะ ตัวนี้ใส่ได้เยอะเหมือนกัน นะครับนี่ประมาณ 5 คันนะครับ Fast Lane นะครับมันจะมีตัวหัวลากแล้วก็เป็นตัวพ่วงนะครับนะ นี่งาน Fast Lane นะใส่ได้เยอะเหมือนกันนะ โอ้โห นะครับอ่ะวางเบาๆก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะหล่นนะครับอ่ะ ส่วนตัวสุดท้ายอ่ะหยิบมาตัวนี้จะเป็นงาน น่าจะ Tomica นะครับทุกคน Tomica มีทางขึ้นนะ Tomica นี่ก็จะใส่ได้ประมาณ5คันนะข้างบน3นะข้างล่าง2นะงาน Tomica สำหรับ Tomica นี่ก็ไปหาดูของใหม่ในราคาก็อาจจะเป็นพันเลยนะครับนะไปหาตามกลุ่มมือ2ก็ราคาไม่แพงครับสัก150 200ก็น่าจะพอหาซื้อได้นะครับเอามาเล่นเอามาบรรทุกรถเหล็กนี่ก็ จะไม่เบานะนี่ นะตัวนี้งาน Tomica ครับทุกคนนะ ฮึบ เนี่ยครับชอบแบบไหนก็ไปจัดมาบรรทุกรถเหล็กกันได้ทั้งแบบที่เป็นคันเดี่ยวแล้วก็แบบที่เป็นบรรทุกหลายคันครับทุกคนครับ วันนี้พี่กิตก็เอาแนวรถบรรทุกมาให้ดูนะอ่ะใครชอบแบบไหนก็ลองไปจัดหามาคู่กับรถเหล็กได้นะแม่แจ่มเลยนะครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ